ย่างลงที่สุด เขาเลยนะครับ เห็ดผึ้งเขาสีชมพูครับเอาเห็ดระโงกตุ่มนี่แล้วก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องอวยลงมานะครับ นี่อีกจุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ไข่เห็ดระโงกแดงครับบาน นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้เขามารับชมใหม่นำนะครับเนาะ วันนี้ก็พอกับบานวินนะครับในเสาร์วันอาทิตย์ที่25กรกฎาคม2565นะครับ วันนี้มาผู้เดียวนะครับน้องหนึ่งไปส่งเห็ดนะครับ วันนี้ก็มาพิกัดภูจองนะครับที่ในเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งว่าอยู่ในภูจองนี้สิมีเห็ดหยังเนี่ยครับ เริ่มต้นเข้ามานะครับดอกแรกแหกมาน เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ทางขึ้นเขานี่แหล้วนะครับเนาะ เห็ดนาแลนะครับบาน นาแลก็ออกแล้วครับ เริ่มแล้วครับบาน เห็ดระโงกนะครับเนาะ ระโงกสีส้มครับ เห็ดผึ้งข้าวดงนะครับดอกแรกของเราครับ อีกดอกหนึ่งครับ ยังงามอยู่ครับ ครับ ตูมสวยๆก็ยังมีนะครับเนาะ ครับ โอ้เห็ดระโงกเหลืองครับ ถือผมเต็งเหมือนกันนะครับผมเห็นอยู่3จูมมันครับ จูมอยู่บ่เห็นครับ จุ่มนี่นะครับบางอัน ว้าวกระตาใหญ่ๆมาผู้เดียวเป็นอย่างไรเนาะครับมื้อนี้ ลุ้นเป็นนำกันครับระโงกก็เอาเพิ่งข้าวดงคือเก่านะครับ งามอยู่เลยครับ ระโงกอีกนะครับ โอ้บ่ทันเห็นหมู่อยู่มื้อนี้เนาะ พอมองละดอกสองสามดอกครับ ข้าวดงครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหน่อยก็ยังมีหลายอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าท่านเห็นหมู่ไปหากันเบิ่งอีกครับ ดอกหนึ่งครับ งามดีขนาดหักขาเลยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ดอกงามเป็นตะเลาะหาสะสมอยู่ได้ครับนี่เก็บไปเรื่อยๆ ย้ายมาผิดแล้วครับบ้าน อีกดอกหนึ่งครับไปกันมานี่แล้วนะครับโอ้แฝดอย่างดี ครับ เห็นหมู่แล้วครับ จุ่มนี่สี่ดอกครับ หัวหลุดแล้วนะครับขาหัก งามเลยครับ ครับมีหลายรุ่นนะครับที่ถึงผู้จองนี่นะครับ คือบันเจียงหอมเริ่ม ไล่จะดอกเถาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ เห็ดระโงกผู้จองกับบานเบิดคือกันนะครับ เหลือตูมหนึ่งนะครับพุ่น โอ้ยระโงก แดงครับเป็นบ่ครับขาหลายๆเนี่ย ครับ ช่องยังงามอยู่นะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ หักขาเลย มีเกือบกาย <laughs> ดอกงามอยู่นะนะครับ ตูมสวยๆอยู่นะครับเนาะครับ เห็ดเพิงเขาดวงนี่ก็ผมก็สิพยายามหาเหลือกเอาแต่ดอกงามๆด้วยครับเนาะช่วงนี้ก็ได้ กันกับเห็ดระโงกเห็ดทั่วไปแหละครับ ผึ้งขาลายครับ ดอกงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดอกตูมเพิ่นนะครับ โอ้ยขา นี่ช่องดอกครับ หมูขาวกับบานนะครับมันสิท่าให้เบิ่งน้ำนะครับ ปล่อยไว้นี่ละให้ผู้เพิ่นมานำกวนเอาซะนะครับค่าเพิ่นบ่ได้ครับ ปล่อยไปเลยก็เป็นเสือไปนำนะครับเนาะเห็ดเผิงเหลื่อมนี่นะครับ หน่วยเห็ดเผิงขาขน ท่านจะมักความกรุบ นะครับ สังเกตเบิ่งตัดขาดังปัดๆเลยกรุบกรอบครับ ข้าวดงดอกนี้เป็นจังได อ๋อยังพอได้อยู่ครับ งามอยู่นะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้งามเองนะครับ เห็ดเผิ่งขาวสีชมพูนะครับบ้าน วันนี้ดอกหนึ่งครับ ใต้เงาไม้เลยนะครับ เบิ่งดอกไก่นะครับเนาะ ความงาม ความแสบกรอบครับนุ่มน้ำครับ กรอบนอกๆนุ่มในปลายสัมผัสนะครับเห็ดเผิ่งขาวสีชมพูหอมหวานครับ ข้าวดงครับ อีกครับเอาอีก นี่ครับ ยังตูมอยู่ครับสวยๆเลย ผึ้งข้าวดงครับ มีอีกครับมีอีก ตูมสวยๆดอกหนึ่ง ยังมีตูม หนึ่งครับเห็นบ่ครับเพิ่นยังมีไงเพื่อนพี่น้องครับ นี่อีกจุ่มหนึ่งนะครับเนาะ สามดอกตุ่มๆสวยๆ ดอกนี้ไงเป็นจังใดครับ โอ้ได้อยู่นะครับเนาะแข็งดีขนาดครับ ในดงนะครับนี่เฮ็ดเลยดอกใหญ่ครับพุ่นนะ ข้าวแค้นนะครับ เอาแต่ดอกนี้นะครับนี่เฮ็ดเพิ่งข้าวแค้น ทองสี นวลแนวนี้ครับ ดอกนี้ใหญ่แห้งทองเละแล้วครับปล่อยไว้สองดอกนี้เป็นเสือดอกหนึ่งครับ ได้อยู่นะครับเนาะ ดอกนี้ยังงามอยู่นะครับ สวยสวย มีอีกสองดอกนะครับ โอ้ แมงเจาะกันครับแข็งดีเลยครับ ตัวนี้ไม่เต็ง ไม้ทับเพิ่นนะครับเหมือนไม้เต็งครับ ครับไม้ เท่านั้นนะครับผมยกออกบางหันนี่อีกครับ เรียงแถวเลยสายเลยบาน งามแฮงนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องทองงามๆเลยครับ วันนี้คันน้องนึงมานำผมว่าสิพอหลายกว่านี้ดอกนะครับ น้องนึงไปส่งเห็ดอยู่นะครับให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ทารับเนาะครับเนาะส่งแล้วก็ มื้ออื่นเวลาจังสิพอกันกับน้องนึงครับ ครับ ดึงเอาขาเลยนะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ ยังงามคือเก่าอยู่ นี่นะครับสำหรับวันจันทร์ที่15กรกฎาคมนี่ก็ยังเป็นเห็ดใหญ่ๆอยู่นะครับ เป็นเห็ด เป็นไก่สิวายนะครับเป็นเห็ดเหลือนะครับเนาะ ดอกเถากลายผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เห็ดเล่มก็ดีก็บ่มีให้เก็บนะครับ รสชาติเดียวกันครับกับเห็ดหมูนะครับเนาะเห็ดเล่มก็ได้ ราคาก็เดียวกันอีกครับ ขึ้นอยู่กับดอกตูมหรือบานท่านละบานละโงกแดงก็คือมีดอกเดียวเนาะละโงกแดงก็ได้ครับ บ่ทันพอหมู่เพิ่นบ่เนาะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆงามๆ มื้อนี้ก็ เห็นหลายกลุ่มอยู่ครับมา 4-5 กลุ่มตัวบ่หลายเท่าทุกมื้อนะครับ ผู้จองก็ได้ครับอาจจะเป็นเพราะเห็นดอกเถาหลายนะครับก็เลยไปทางใหม่ ต้องเข้ามาเบิ่งแบบผมนี่แหละนะครับเนาะมา หาเลาะเบิ่งครับก็ยังเหลือดอกน้อยอยู่ครับรุ่นนี้หลายอยู่ครับ อ้าว หัวหลุดแล้วครับดึงแห้งก็บ่ได้นะครับเนาะ ครับ งามงาม อันนี้ก็ยังงามอยู่ครับดอกเห็ด เขาที่ชมพูนะครับเบิ่งไกลๆชัดๆความสวยงามครับ อีกครับอีก ครับโอ้ยนี่ก็งามคือกันนะครับอยู่เทิงหิน ดอกหนึ่งครับ ครับงามเลย สวยงามเหมือนเดิม เห็ดผึ้งดำก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ ถึงหลังเขาผู้จองนี่ก็ได้ครับ เห็ดผึ้งดำแล้วก็ต่อด้วยเห็ดผึ้งข้าวดงคือเก่าครับ เห็ดผึ้งดำอีกนะครับเนาะ ขาใหญ่อวบๆเลย อีกดอกหนึ่ง เอ้า แมงกินกันนี่เพิ่นนะครับ แมงกินทั้งข้อเห็ดเพิ่นครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ อ้าวขาขาดนะ นี่ครับ ดอกงามอยู่เลยครับ 3 ดอกนะครับ เห็ดผึ้งแดงขาเตี้ยครับ ดอก สีกับดอกนี้กับรสชาติก็แซ่บเหมือนกันนะครับ เห็ดผึ้งดำครับบาน ผ่านตัวดีแห้งนะครับ เอาผึ้งดำแล้วก็ผึ้งข้าวดงนะครับ นี่นะครับ สภาพป่าในตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วครับ แต่ว่ายังอยู่หลังเขาอยู่นะครับเนาะมื้อนี้ก็สิได้ อาจจะได้ลงค่ำๆแล้วพุ่นละครับเนาะสำหรับคลิปครับ เห็ดตอนนี้ก็กำลังเคืองตานะครับจังเบิ่งอีกนะครับเนาะ ไปลุ้นกันอีกครับ เห็ดกอแดงครับบานอยู่หลังเขานี่ก็ออกเป็นหม่องคือกันนะครับ เป็นไม้เป็นห่มของเขากันนะครับ กอแดงแล้วก็มาเอาผึ้งข้าวดง เก่านะครับเนาะ ดอกหนึ่งนะครับ นี่เป็นจังไดดอกนี่ โอ้ได้อยู่นะครับ ทองงามอยู่ ละโงกขาวหน่อยจูมหนึ่งครับ เป็นจังไดดอกนี่ แข็งดีนะครับ ขาวออก ดอกลูกลาเพิ่นนะครับ สวยงามอีกแล้วครับท่านเพิ่นว่านะครับเนาะ <laughs> นี่ครับตุปุ ดอกสีครีมนะครับ นี่เป็นตุปุติปิคือกันนะครับเนาะ งามบ่ครับ มีไง พี่น้องครับ ไข่เห็ดระโงกแดงครับบาน นะครับ เห็นบ่แดงๆนาน แดงดีคืนเลยครับ เห็ดระโงกแดงออกนี่แต่เก่าเห็ดแนวอื่นไหวก่อนเลยครับ เป็นจังสิเป็นเห็ดระโงกพระลานนะครับบานตามด้วยเห็ดระโงกทั่วไปบานครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับเผิงเอียงครับบาน โอ้เห็ดเผิงเขาแค้นนะครับ เบิ่งทอง สีครีม เขาแค้นแล้วก็ต่อด้วยเห็ดเผิงเขาดงอีกครับ โอ้ขาขาดดอกคนหันขาขาดเกียร์โตใหม่ครับ ขาค่อนข้างแข็งเลยครับมีดผมคมอยู่เลยผมหลับมาใหม่ๆนะครับ เห็ดผึ่งไข่ครับบาน หรือว่าเห็ดผึ่งกระเจ้านะครับเนาะ ดอกแข็งงามดีอยู่ครับ ผึ่งไข่แล้วก็ต่อด้วยผึ้งข้าวดงคือเก่าครับ มีเห็ดผึ่งแต่นะครับหรือว่าเห็ดผึ่งวาครับ พอเป็นมูแล้วครับดอกงามๆเลยนะครับ พุ่นนะครับ เอาไปทีละหม่องนะครับเนาะ ครับ ดอกน้อยเพิ่นนี่เอาไว้นะครับ เห็นแต่ขาขาวๆเห็นไหมครับ ดอกเพิ่นนี่พอดีครับ อีกนะครับ อีกครับอีก นี่ครับ ดอกสวยๆนะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ แต่คอนครับเนาะ กำลังสิย่างอ้อมลงเมื่อนะครับเนาะ เห็ดระโงกสีส้มครับ จุ่มใหญ่เลย เอาเห็ดระโงกจุ่มนี่แล้วก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องอวยลงมานะครับ หาน้ำทางลงมาไปแล้วครับบัด ดอกนี้เนานะครับ นี่ไข่ไปนะครับเนาะ โอ้เห็ดระงากเลยครับนี่เกิดน้ำกันนะครับเนาะ อยากจะไปล้างมีดออกครับ ล้างมือไหมครับ เห็ดระโงกนะครับใครถ้าบ่มั่นใจก็อย่าเอาเลยครับคือผม เห็ดให้เบิ่งอยู่นะครับเช็คเบิ่งดีๆซะก่อน ตัวนี้ก็ไข่ละงากครับนี่จุ่มนี่ ตัวนี้ละโงกอยู่นะครับ กระจายใหญ่ก็เกือบแล้วครับไปลุ้นกันอีกครับทำความสะอาดมือใหม่แล้วก็ เอาเห็ดผึ้งข้าวดงต่อนะครับไก่สิลงมาแล้วซ้ำนี่สิได้เอาอีกแล้วครับมัน อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็ยังงามนี่ครับทองสีครีม เห็ดละโงกนะครับบาน เห็นจุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ใส่น้ำมูเป็นนี่ละ เห็ดผึ้งไข่ครับบาน ย่างลงที่สุดเขาเลยนะครับ เห็ดผึ้งเขาสีชมพูครับเบิ่งลักษณะ บางหม่องเพิ่นเกินเพิ่นว่าเห็ดผึ้งเขาหัวหยองครับ แต่อันนี้เห็ดผึ้งเขาสีชมพูนะครับเนาะ หัวหยองสีดอกนิดหน่อยกว่านี้ครับ แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงกว่าๆแล้ว ย่างอวยลงแล้วนะครับเนาะเธอสิฮอดบ้านมัน กะว่าค่ำหมดแล้วนะครับมื้อนี้ จะสิลงคลิปอ่ะมาเบิ่งเห็ดกันนะครับบ้านเห็ดของเฮา ในวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับ ผลงานการมาภูจองนะครับ ถือว่าเกือบเต็มตายครับเหลือน้อยหนึ่งนะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้มาผู้เดียวนะครับเนาะ เห็ดก็มีหลายอย่างหลายชนิดขึ้นในคลิปแล้วนะครับเนาะ ไปครับบัด ผมก็จะปิดคลิปด้วยเห็ดนี่แล้วนะครับมื้อนี้ ก่อนจากกันนะครับก็ขอ อำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ประสบแต่โชคดีโชคหมานครับอย่ามีโรคภัยมากำกายนะครับเนาะ หวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับ มีความสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจร่ำรวยเงินทองด้วยนะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่นะครับ ไปครับกลับบ้านมันเวลาทางกลับ ลงไปพุ่นอีกสองพักจึงสิฮอดหม่องจอดรถนะครับ ครับบ้าน กลับบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกพุ่นละครับ